ทำไมแรงงานต่างด้าวถึงนิยมในไทยเหลือเกินครับพี่
จริงๆเขาอะอยากได้คนไทยบางทีต่างด้าวอะเราคุยไม่รู้เรื่องอะสั่งให้แบบโอเคไปหยิบแก้วน้ำมาสิบใบบางทีต่างด้าวไปหยิบหลอดมาสิบอันเนี่ยสิบหลอด
คนคุยกับคนละเรื่องอะ
ใช่คุยกันคนละเรื่องมันแบบมันเป็นมันมันมีโอกาสเป็นอย่างนี้เยอะมากเพราะฉะนั้นลูกค้าอยากได้คนไทยมีแต่ว่าเขาหาไม่ได้อัตราการว่างงานของคนไทยไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วอย่างที่บอกก็คือปัจจุบันอะฟรีแลนซ์เยอะมากผมพูดหลายรอบแล้วโดยเฉพาะเรามีพี่ ซี เค เนาะฟรีแลนซ์ยิ่งไม่ตกงานเลยถ้าพูดตามตรงมีแต่พนักงานประจำจะออกมาทำฟรีแลนซ์เยอะขึ้นแล้วยิ่งถ้าเรามีการศึกษาเราก็เลือกงานที่ไม่ต้องใช้แรงงานก็ได้ไปทำงานเป็นเสมียนเป็นธุรการเงินเดือนเริ่มต้นหมื่นกว่าบาทก็ได้อันนี้ผมกล้าพูดเลยก่อสร้างบางที่นะคนทำงานในออฟฟิศอะรายได้น้อยกว่าแรงงานที่อยู่ข้างนอกสายงาน
จริงไหมเนี่ยจริงไหมเนี่ย
จริงเพราะแรงงานที่อยู่ข้างนอกสายงานคือได้ โอ ที เยอะมากแต่ถามว่าถ้าคุณจบมาแล้วอะคุณจะไปทำงานแบบนั้นไหมล่ะก็ไม่ทำปะมันร้อนมันเหนื่อยอะทำงานในออฟฟิศมันก็ง่ายกว่าก็สะดวกกว่าถูกปะไม่พอตอนนี้ก็คือแบบออนไลน์เรามาก็ขับไรเดอร์เต็มไปหมดเลย